널 위해 특별한
สวัสดีครับ เจอดีแล้วนะครับ วันนี้ P.A.NAVIGATOR นะครับ จะมานำเสนอรีวิวใหม่นะครับผมเป็นรีวิว 2021 นะครับ EP ที่ 4 นะครับ
700 เมตร
นะฮะเดี๋ยวมารับชมรีวิวสินค้าเต็มๆกันเลยนะครับ
뭘 볼 때 좋으니 뭘 들을 때 행복하니 뭐든지 말해봐 말해봐. Oh, I just wanna make
ครับนะฮะ P.A.NAVIGATOR นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรีวิวสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับผมเป็นสินค้าจากแบรนด์ Zamakaz นะครับแบรนด์ Zamakaz นะครับชื่อรุ่นนะครับผม ZM2174AD นะครับสินค้าตัวนี้นะครับได้รับการอัปเดตและพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆของค่าย Zamakaz นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นจอ Android ชนิด 7 นิ้วนะครับผมนะครับออกแบบมานะครับเป็น interface ตัวใหม่นะครับสวยงามไม่ซ้ำใครนะครับผมนะฮะสวยงามไม่ซ้ำใครนะครับผมเมนูวิ้งวิ้งนะครับสวยนะครับผมนะฮะ ชนิดของจอนะครับชนิดของจอจะเป็นจอกระจกหรือจอแก้วนะครับผมนะฮะเป็นชนิด 2.5D นะครับผมไม่ใช่จอพลาสติกเหมือนหลายๆค่ายตอนนี้นะครับของเราเป็นจอกระจกเหมือนเดิมนะครับคุณภาพนะครับคมชัดนะครับเป็นจอ IPS 7 นิ้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาลองรับชมสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับ ครับสเปคของตัวสินค้านะครับก็จะเป็นจอ7 นิ้วนะครับตามที่แจ้งไปจะเป็น CPU speed นะครับ clock speed อยู่ที่ 1.12 GHz นะครับเป็น CPU 4 core นะครับการ์ดจอหรือ GPU render นะครับก็คือ Mali 450 นะครับผม 450 MP นะครับผม นะฮะชนิดความละเอียดของจอนะครับอยู่ที่ 1024x600 นะครับผมแรมครับ 2048 MB ก็คือ2 GB มาเต็มนะครับมาเต็มนะครับ internal memory ก็คือ 16 GB นะครับลงโปรแกรมแบบ full set แล้วนะครับก็ยังเหลือให้ใช้อีกตั้ง7 จิกกว่านะครับผมสบายๆนะครับผมระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับผมเป็นจอระบบ Multi Touch นะครับ Multi Touch 5 จุดนะครับผมนะฮะเราก็อ่านสเปคจริงๆให้ชมเหมือนเดิมนะครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาชม physical ของตัวเครื่องนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะโอเคนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของ body ตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับผมจะมีQC Pass นะครับมีใบรับประกันของทางร้านนะครับผมสติ๊กเกอร์นะครับเป็นชนิดนี้เป็นตัวจอด้านหลังเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆจะมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กพอร์ตเชื่อมต่อ RCA ต่างๆแจ็ค พวก USB หรือแจ็คกล้องหลังนะครับอันนี้จะเป็นสายเสียบเสาอากาศนะครับอันนี้เป็นช่องเสียบเสา GPS นะครับ ตัวจอนะครับมีส่วนสูงนะครับส่วนสูงอยู่ที่ 10.2 เซนติเมตรนะครับกว้างอยู่ที่ 17.8 เซนติเมตรนะครับผมตอนลึกประมาณ 3 นิ้วนะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ physical ตัวเครื่องนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับองค์ประกอบอื่นๆนะครับอุปกรณ์ในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีในส่วนอันดับแรกก่อนนะครับจะเป็นในส่วนของ แผ่นฉากนะครับแผ่นฉากเป็นแผ่นขาจับนะครับที่ทางโรงงานแถมมาให้นะครับนะฮะก็จะมีต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของสาย USB 2 สายนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมี ชุดสายไฟนะครับ ซึ่งทาง Admin ก็จะมาทำ nameplate แปะให้ครับ บอกสำคัญสำคัญเอาไว้ให้ครบถ้วนนะครับผมช่างหน้างานสามารถไล่สายได้เลยนะครับ ผมจะเป็นปลั๊ก 16 pin นะครับ จะมีเสาสัญญาณ GPS อย่างดีนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับผมนะครับ จะมีแจ็คเชื่อมต่อ RCA port ต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมนะฮะมี video input นะครับ video output นะครับ ช่องต่อ audio out นะครับ แล้วก็ audio in นะครับ audio out คือไปต่อพวก sub box หรือชุดขยายเป็นต้นนะครับผมนะฮะมีช่อง video out ต่อจอเพดานได้ 1 ช่องนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ ช่องเสียบชุดกล้องมองหลังนะครับนะฮะสายเส้น 2 เส้นที่ออกมาก็จะมีเสาในส่วนของเสารับ Wi-Fi กับเสาบลูทูธนะครับ สายเส้นนี้ยังไงต้องเสียบนะครับ ถึงแม้ว่าลูกค้าจะ ไม่ได้ต่อกล้องก็ตามยังไงก็ต้องเสียบนะครับ เพื่อรับสัญญาณให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ คู่มือ installation นะครับผมที่ทางร้านทำเพิ่มให้นะครับผมทำเพิ่มให้จะมีใบรับประกันต่างๆนะครับ คู่มือการ wiring ต่างๆ ที่ทางโรงงานไม่มีแต่ว่าเราอำนวยความสะดวกสุดๆทำให้ทุกอย่างนะครับผมเงื่อนไขต่างๆนะครับคำแนะนำต่างๆ ในการติดตั้งนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวกล่องบ้างนะครับ box set นะครับก็จะเป็น box set นี่เลยนะครับผมนะครับจะมีในส่วนของชื่อรุ่นสินค้านะครับ ชื่อรุ่นสินค้าตามนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ บริษัทผู้ผลิตนะครับ บริษัทที่นำเข้าเราจะจัดจำหน่ายก็คือบริษัท ไอทีสุนทรนะครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของบริษัทผู้จัดจำหน่ายและนำเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมว่าฟังก์ชันนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับ อย่างที่เรียนแจ้งไปที่ตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะมีการออกแบบ UI interface แบบใหม่นะครับ ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ ผมก็จะมี รูปร่างเมนูแบบนี้แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ GPS นะครับ จะมี GPS ออฟไลน์และออนไลน์นะครับนะฮะในส่วนของ GPS เดี๋ยว Admin จะพูดตอนท้ายนะครับก็สามารถฟัง FM ได้นะครับ มีบลูทูธนะครับ ทั้งฟังเพลงและโทรศัพท์ สามารถดูไฟล์วิดีโอได้นะครับ ไฟล์วิดีโอก็ค่อนข้างคมชัดนะครับ ผมเดี๋ยวลองดูนะครับ เนื่องจากว่าจอเป็นจอ IPS อย่างดีนะครับผมนะฮะ จอค่อนข้างคมชัดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ของเรานะครับผม ก็เหมือนจากรุ่นที่แล้วคือได้รับการอัปเกรดชิปขยายเสียง IC number ที่ค่อนข้างดี จะทำให้เสียงดีกว่าจอ Android 7 นิ้ว ที่อยู่ในระดับเดียวกันประมาณ 10-20%นะครับผมนะฮะตัวนี้ของเรานะครับผมนะฮะเดี๋ยวลองมาฟังฟังเพลงบ้างนะครับผมฟังเพลง
เริ่มต้นเขตห้ามแซง
สักครู่นะครับ
เริ่มต้นเขตห้ามแซง
ไฟล์เพลงEQ นะครับ และตัวนี้สามารถปรับ balance phase ได้แล้วนะครับผมนะฮะ EQ ก็จะมี 10 band นะครับผม
ใจคนไม่แน่นอน มันยอกย้อนเหลือเกินนะใจ
แล้วแต่เราจะปรับแต่งนะครับตรงนี้นะฮะในขณะที่ฟังเพลงสามารถปิดหน้าจอได้นะครับผม
ใจอันไม่เท่าไร
กดตรงนี้นะครับ
จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจ
กดหน้าจอมันก็จะขึ้นมานะครับผมโอเคนะครับ อื่นๆนะครับผมก็ จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่ Admin จะลงไว้ให้ครบถ้วนนะครับ ลูกค้าดูนะฮะตำแหน่งการ fade หน้านะครับผมค่อนข้างไหลลื่นแล้วก็ เป็นเหมือนกับเมนูมัน หมุนๆนะครับผม Admin ว่าสวยนะครับผม Admin ว่าสวย Admin ลงแอปพลิเคชันทุกอย่างให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify นะครับผมนะฮะNetflix นะครับYouTube ไร้โฆษณานะครับผมแอปดูทีวีออนไลน์แอปฟังวิทยุออนไลน์นะครับลูกค้าสามารถ นอกจากนี้ก็เข้าสามารถใช้งาน Play Store เพื่อโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับจากทาง Play Store นะครับเป็นแสนๆ ได้เลยนะครับผมนะก็อื่นๆนะครับก็มีรองรับ control ที่พวงมาลัยนะครับผมนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงได้นะครับปกตินะครับต่อวิดีโอ output ได้นะครับต่อวิดีโอ input ได้นะครับ กำลังขับของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับกำลังขับของเครื่องเสียงตัวนี้อยู่ประมาณ 50 วัตต์ channel คูณ 4นะครับผมนะฮะมีต่อจอเพดานได้ปกตินะครับแล้วก็ต่อกล้องมองหลังก็ได้นะครับผม แล้วก็รองรับกล้องบันทึก Android นะครับกล้องบันทึกหน้าสำหรับจอ Android นะครับก็รองรับด้วยนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผมนะฮะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่เพิ่มเติมก็ยกตัวอย่างเช่น การค้นหาด้วยเสียงนะครับผมนะฮะการค้นหาด้วยเสียงก็ลงแอปมาให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานแล้วนะครับนะฮะ มี GPS ออฟไลน์นะครับผมนะฮะ ก็ลงครบถ้วนเอาไว้ให้ค่อนข้างครบถ้วนแล้ว Admin รู้สึกว่า ตัวจอของตัวนี้ครับค่อนข้างคมมากเลยครับคมกว่า ของค่ายอื่นๆพอสมควรเลยนะฮะคมกว่าของค่ายอื่นๆพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูในด้านอื่นๆต่ออีกนะครับว่ามีอะไรอีกนะครับครับเดี๋ยว Admin จะลองทดสอบในส่วนของ YouTube และโฆษณาให้ดูนะครับผม นะฮะก็จะเป็น YouTube และโฆษณาตัวใหม่นะครับเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้นะ ครับผมนะฮะสามารถใช้งานได้นะครับนะฮะสามารถ พักหน้าจอแล้วก็ให้ย่อลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะปิดหน้าจอแล้วก็เล่นพื้นหลังแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะฮะสำหรับตัวแอปพลิเคชันที่ Admin จัดหาให้นะครับผมนะครับแล้วก็ยังจะมีในส่วนของแอปต่างๆที่ควรต้องใช้งานก็คือพวก Netflix นะครับพวกแอปดูทีวีก็จัดให้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับลูกค้าก็มีหน้าที่คอยโหลดแล้วก็คอยอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ Admin ยังมีบริการนะครับผมเป็นการ Quick Support นะครับเป็นการ TeamViewer สำหรับรีโมทไป ช่วยในการแก้ไข setting ต่างๆนะครับของตัวเครื่องเสียงนะครับในการระยะไกลด้วยนะครับอันนี้เป็นบริการพิเศษของทางเรานะครับผมนะฮะ ก็พื้นฐานก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแค่ลูกค้าใช้มือถือที่เป็นระบบ Android เป็นก็สามารถใช้เครื่องเสียงจอ Android ได้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเสียบ USB ได้2สายนะครับผมที่ตัวหลังเครื่องนะครับผมนะฮะ มี GPS ออฟไลน์นะครับพูดถึง GPS ออฟไลน์เดี๋ยว Admin พาไปดู GPS ออฟไลน์แล้วกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมสักครู่นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของโปรแกรม GPS Offline นะครับผมของทางร้านเรานะครับ
อีก 200 เมตรให้เลี้ยวขวา จากนั้นเข้าซ้าย
สามารถนำทางได้โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนะฮะมีแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วนะครับมีแจ้งเตือน
อีก 50 เมตรให้เลี้ยวขวา
ทางอันตรายต่างๆนะครับผม
จากนั้นเข้าซ้าย
เสียงไทยเมนูไทยนะครับใช้งานง่ายนะครับกราฟิกสวยนะครับมี
เข้าซ้าย
Junction View นะครับแผนที่ใหม่ล่าสุดอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานตัวเครื่องนะครับผมมีรีวิวที่หน้าเพจเพียบนะครับ
เตรียมตัวเข้าซ้ายในอีก 800 เมตร
ในขณะที่ใช้งาน GPS Offline ก็สามารถฟังเพลงเป็นพื้นหลังได้นะครับเมื่อGPS จะพูดนะครับเสียงเพลงก็จะ drop ลงเล็กน้อยนะครับคือไม่ให้มันชนกันได้นะครับผมจะเป็นอัตโนมัตินะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของโปรแกรม GPS Offline ตัวอย่างสั้นๆนะครับนะเป็นแผนที่ล่าสุดนะครับแผนที่ประเทศไทยพร้อมงาน service ให้แบบจัดเต็มนะครับ ครับนะฮะบทสรุปส่งท้ายตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจอ Android 7 นิ้วที่ออกมาใหม่ณตอนนี้ที่ดีที่สุดนะครับเท่าที่ Admin ได้เล่นมาหลายๆยี่ห้อตัวนี้ก็คือค่อนข้างโอเคเลยนะครับคุณภาพของจอบอกได้เลยว่าคมชัดใสกิ้งเนี่ยนะครับผมการใช้งานก็ค่อนข้างไหลลื่นนะครับผมนะฮะการใช้งานค่อนข้างไหลลื่นนะครับนะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับแล้วก็ประกัน1ปีเต็มนะครับผมนะฮะประกัน1ปีเต็มนะครับราคาสินค้าเปิดอยู่ที่ 2,790 บาทนะครับ 2,790 บาทนะครับกับนะฮะ Zamakaz รุ่น ZM2174AD นะครับวันนี้ Admin ก็คงจะรีวิว แบบ ทุกหัวข้อประมาณนี้นะครับผมนะ Admin ก็จะเป็นสไตล์รีวิวแบบไม่มีสคริปต์นะครับถ้าพูดตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดตรงไหนอย่างไรก็ต้องขออภัยนะครับนะฮะท่านที่สนใจสินค้านะครับก็สามารถสายตรงมาหา Admin ได้ที่ 0860053945 นะครับราคาสินค้าอยู่ที่ 2,790 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่ม100นะครับถ้าลูกค้าต้องการใช้งานบริการติดตั้งนะครับร้านติดตั้งของเราจะอยู่ตลาดพูนทรัพย์ปทุมธานีนะครับแต่ลูกค้าจะต้องมีการดีลกับ Admin ก่อนจะเข้ามาทำการติดตั้งนะครับผมนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่ Admin ภูมิใจนำเสนอนะครับในช่วงเวลาโควิดแบบนี้นะครับผมนะฮะถ้าลูกค้าอยากได้สินค้าดีๆคุณภาพดีๆไม่ย้อมแมวสเปคตรงแล้วก็มีงาน service ดีๆนะครับอย่าลืมนึกถึงเพจ P.A.NAVIGATOR นะครับกับสินค้า Zamakaz จอ 7 นิ้วนะครับ Android 10 RAM 2 ROM 16 นะครับผมรุ่น ZM2174AD เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณลูกค้าที่ดูและติดตามมาจนครบ นะครับผมสวัสดีครับ